สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ mini project Smart Med Box นะครับ คือเครื่องจ่ายยาอัตโนมัตินะครับ โดยขั้นแรกนะครับผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเว็บแอปก่อนนะครับ โดยเว็บแอปของผมก็คือ Smart Med Box นะครับ โดยข้างบน current time ก็คือจะเป็นเวลานะครับของปัจจุบันนะครับ ส่วนตรง add medicine ก็คือเพิ่มตัวยานะครับโดยสามารถเพิ่มได้สูงสุด 5 ตัวยานะครับ ในการจ่ายยา ช่องแรกนะครับ medicine name ก็คือใส่ชื่อยานะครับส่วนช่องที่สองก็คือ hour ก็คือเวลาชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงก็คือเวลาที่เป็นชั่วโมงนะครับ โดยแล้วก็ช่องสามนะครับก็คือ minute ก็คือเป็นนาทีนะครับ ของเวลานั้น ส่วนสีเขียวคือเพิ่มยานะครับ พอถ้าเราเพิ่มยาไปแล้วครับ มันจะเข้าไปใน medicine schedule นะครับ โดยจะมีข้อมูลยาอยู่ตรงนี้นะครับ โดยสามารถเพิ่มแล้วก็ลบได้นะครับ ส่วนสมมุติว่าเวลาไม่ตรงเราสามารถกด reset RTC time นะครับ เพื่อทำให้โมดูลเวลาตรงได้นะครับ แล้วก็ confirm take medicine นะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับกดรับยานะครับ เพราะถ้าสมมุติว่ายาแจ้งเตือนแล้ว เราสามารถกดตรงนี้เพื่อการหยุดการแจ้งเตือน แล้วก็ปิดการทำงานของอุปกรณ์ได้นะครับ
นี่นะครับคือกล่อง Smart Med Box ของผมนะครับกล่องจ่ายยาอัตโนมัตินะครับ โดยขั้นแรกนะครับเป็นการเปิดกล่องจ่ายยานะครับ แล้วก็ใส่ยาเข้าไป แล้วก็ปิด แล้วก็เราก็มาดูที่แอปแล้วทำการใส่ข้อมูลยาเข้าไปนะครับ เช่นตัวยาโดยเวลานะครับเราก็ใส่ไปเลยครับ ทดสอบก็คือบ่าย 2 11นะครับ นะครับ มันก็จะทำการจ่ายยานะครับพอสมมติว่าแจ้งเตือนเรารับยาแล้วนะครับ ให้ทำการกด confirm ให้หยิบยาออกมา ก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับ status ก็จะขึ้นว่ารับยาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ